เป็นช่างยนต์ช่างอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าจะเป็นช่างปั้นโอ่งปั้นกระถางมันต้องมีครู แต่งครูไม่ได้ก็แค่นั้นนะไม่เจริญรุ่งเรืองแล้วแล้วปัญญาก็ไม่เกิด หลักธรรมมันต้องมีครู แต่ก่อนแล้วก็ค้าในหาแล้วจบอิเล็กทรอนิกส์มาเนี่ยช่างอิเล็กทรอนิกส์มันจะต้องไปเรียนครูทำอะไรแล้ว กูก็ซ่อมได้กูขายได้ ไม่ได้ครับครูไม่ต้องมี
ครับ ครับ
ผิดไม่ได้นะท่าน แต่งครูไม่ได้ไม่เดินเลยงานไม่เดินเลย ถ้าแต่งครูได้ปัญญาเกิด
อาจารย์ครับ คนที่จะมาฝึกที่นี่เนี่ย พระอาจารย์แยกตั้งแต่อนุบาลถึงปริญญาตรี
ปริญญาตรี
เดด็อกเตอร์เลย
ครับ
คนจะเข้าใจไหม
เข้าใจเพราะมันเป็นชั้นเรียน
อ่าเดี๋ยว
อย่างสมมติว่าเรียนสมถะเนี่ยเราก็เราก็เรียนฌานรูปฌานอะไรสอนรูปฌานหรือเรื่องของสมถะ
ครับ
แล้วอยู่วัดเดียวห้ามไปยุ่งที่อื่น
ครับ
พอคุณจบเสร็จแล้วคุณก็ไปเรียน มาใหม่ๆก็เรียนวิปัสสนา
ครับ
วิปัสสนาญาณตั้งแต่นามรูปปริเฉทถึงปัจเจเวกขณญาณมีให้ท่าน
ครับ
แต่ต่อไปก็ไปเรียนดูจิต
ครับ
ดูจิตตัวเองเนี่ยไม่รู้ว่าคิดอะไร
ครับ
คิดวันยังค่ำคืนยังรุ่งอ่ะเบรกไม่ได้ทีตีตีแตกหมดอ่านั่นแหละก็เรียนพระไตรลักษณ์ดูจิต
ครับ ครับ
แยกวัดออกพอแยกเสร็จแล้วดูจิตไปแล้วพิสูจน์ได้แล้วม้างกายหยาบกาลีออกจากกัน ว่าม้างออกมาแล้วกิเลสตัณหาอุปทานเบาแล้วเนี่ยดูที่ว่าเราหลับตามันสว่างมันไม่สว่างก็ไปเอากสิณใส่เลย เอากสิณใส่
พระอาจารย์เราจะสอบไหมว่าไอ้คนที่มาเรียน อนุบาลเนี่ย มันผ่านไหม
อ๋อเขามียานไปกันทุกคนน่ะ เขามียานไปกันทุกคนวันนี้ก็ลองได้ครึ่งวันเนี่ยท่านก็ไปเรียนดูที่มันผ่านยังไง
ครับ
อืม
จะผ่านหรือไม่ผ่าน
อ่า
เดี๋ยวพาไปวัดป่า
บอกไม่เอา
อ่าวัดป่าครึ่งวันนะท่านไม่เอา
ครับ
ครึ่งวัน
มากอ่ะ
ครึ่งวัน
ครับ
อ่าเมื่อเมื่อเสร็จแล้วก็ขึ้นเรียนอภิญญา
ครับ
อภิญญาเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้คนนี้มันผ่านไม่ผ่าน
ครับ
หนึ่งเราพระถือมันถือเลย
ครับ
ให้มันปลุกกับตัวลอยซะ ถ้ามันท่องตัวมันลอยได้ก็แสดงว่ามันใช้ได้เราหูรับตาท่อง ตัวมันกระโดดเป็นกบแล้วปุ้งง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 อ่าแสดงว่าใช้ได้
ครับ
ทีนี้เรายังไปเชื่อมนี่มันลอกแล้วอีกเลย
อ่า
เราก็เอาคาถาจนหนทางให้มันใส่ใส่ไป
ครับ
พอท่องปั๊บปรูดอะไรจนหนทาง
อ่า
อ้าวมาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเธอจะไปต่อเดี๋ยวมันจะเลยไป
ครับ
ปลุกพระได้เลยเนี่ย ย่นหนทางได้เนี่ยเวลาขึ้นเขาก็ต้องใช้คาถาย่นหนทางกันกันนะ
ครับ อันนี้มีอยู่จริงนะครับคาถาย่นหนทาง
แล้วก็ก็มีสอนนะ
ครับ
ไม่รู้มีจริงป่ะก็สอนนะ
วันนี้
ก็สอน
ครับ
สนใจไหมสนใจไหม
ครับ
สนใจเดี๋ยวจะไปทำคลิปใกล้ๆ
สนใจไหม
เดี๋ยว
ครับ
ภาวนาบนรถเลย
มาดูได้ไม่ห่วง
ครับ
แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เอายานที่เธอมีญาณอภิญญาที่แก่กล้าน่ะ ส่งไปใช่ แล้วก็ส่งไปขั้วโลกเหนือ
ครับ
ถ้ามันมีจริงว่า
ครับ
ส่งไปถ้าส่งได้ก็แสดงว่าใช้ได้ผ่านออกไป
ครับ
ทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าลงบ่อจระเข้เลยเนี่ย
เอ้า
ไปเรียน
จระเข้
ไปเรียนตะเข้
บ่อจระเข้
ไปเรียนฤทธิ์แล้วเนี่ย
กลัวไหม
เรียนเรียนฤทธิ์แล้วเนี่ย
เฮ้ย
เออ
<laughs> แล้วให้ลงบ่อเลยเหรอ
ลงบ่อกัน เรียนฤทธิ์พอเรียนฤทธิ์เสร็จแล้ว จิตของเราเนี่ยไปกระทบภายมันจะแตกออกมาเป็นแสนล่างเป็นล้านล่าง
อ่า
ในจิตมันออกมาเป็นล้านล่างเรามองได้มองด้วยตัวเองก็มองได้เพราะมันออกมาได้
ครับ
เป็นล้านล้านล่าง
เฮ้ยเดี๋ยวผมจบขอจบแค่หลักสูตรเรียนฤทธิ์ลงบ่อจระเข้พอ
เออ แล้วเสร็จแล้วมันก็ยัง
ครับ
ยังพอพอพอแยกได้เขาก็เอาเอาล่างไปแปลงเป็นโน่นเป็นนี่
ครับ
แปลงแล้วก็ทีนี้เขาก็ ทำฉับพลันทั้งสี่ขึ้นมา
ครับ
เพื่อจะไปเรียนไอ้แก้วอ่ะ ที่เขาเรียกแก้วมณีโชติแก้วไพฑูรย์แก้ววิเชียรแก้วปัทราชนะ
ครับ
มันมีหรือเปล่า
ครับ
ไอ้ตำราเขียนมี
ตำราเขียนมีแน่มีแน่นอน
เออเออแต่คนสอนไม่มี
แสดงว่าก่อนหน้านี้มันมี
อืม
ก่อนนั้นมันมี
อ่า
พอสมเด็จลุนทางบ้านสารบ้านเกิดที่ไหน
ครับ
บ้านเกิดที่ไหน
นนทบุรี
อ๋อสมเด็จลุนบ้านเกิดที่ไหน
ผมอยู่สกลนครครับ
สมเด็จลุนเขาเขียนไว้เนี่ย
ครับ
หกสองหกยกแต่สองตัวคุณแก้วอยู่ในหัวคำเดิม เขาไม่บอกตรงเขาบอกใบ้ไว้
ครับ
ก็เลยมาค้น
อ๋อ
ค้นแก้วแก้วมณีโชติแก้วไพฑูรย์แก้ววิเชียรแก้วปัทราช
ครับ
พอค้นเสร็จแล้วก็ ก็ เริ่มแสดง
อืม
พิสูจน์ได้
ครับ
แก้วสารพัดนึกแก้วปฏิหาริย์แก้วเนรมิตมีไหม ก็ต้องสอน ที่นี่สอน
สนใจไหม
จะได้ไม่ได้ก็ที่นี่สอน มันมีครูอ่ะ เออมันมีครู
สนใจป่ะ
ครับ
มีครู
พระอาจารย์ครับ คนสำเร็จเหล่านี้เนี่ย เขาจะไปสร้างกิเลสทางโลกไหม
ส่วนมากไปแล้วก็จะไม่ค่อยไปไม่ได้ได้ผลเท่าไหร่ทางโลกอ่ะไม่ประสบความสำเร็จเบื่อ
ครับ
ม้างเขาออกไปแล้วอ่ะ
เบื่อหน่าย
ครับ
มันก็ได้ไปอยู่ทางโลกพักมันแต่ก็เบื่อ
ครับ
แต่กลับมาทางธรรม ไปได้พักเดียว เหมือนทำมันจิตไปแล้ว
ครับ
อืม
ม้างกายเนี่ยทำมันจิตเลยท่าน
ครับ เข้าใจแล้วไม่อยากไปอีกแล้วกลับมาที่เดิม
ถอนสมอเลย
ครับ
ได้พักนึงไปได้แต่ก็ได้พักนึงถอนสมอแล้ว
อืม
แต่ท่านกล้าหรือเปล่าล่ะ ละทมละทวยระทึกละไทยลอยล่องโน่นชนะปอบินมาดี
<laughs>
อืม
สวัสดีครับ ผมคุ้นกับตระกูลนี้ดีครับ
เลย
แต่ถ้าพอพอ
ตระกูลปอเปาอิน
ก็ไม่แปลกเลย
ถ้ามีเมียคนเดียวไม่ใช่คนในตระกูล
เนอะ
ถูกต้องใช่ไหมครับ ถ้าผู้ชายมีเมียคนเดียวเนี่ยไม่ใช่
อืม ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่คนในตระกูลนี้
ปอไปอินเนี่ยนะ
ได้ มันต้องมีไม่ต่ำหนึ่งนี่ไม่ใช่เป็นคนแปลกในตระกูลต้องมีสองขึ้นไป ฮะ
โอเค
ทีนี้ก็ ฮะแต่ว่าครูแฝดเราปล่อยนั่นน่ะ เราปล่อยในน้ำเลยขนาดอยู่ยังคุมไม่อยู่เลย
<laughs>
เออ
นึกว่าปลาไหลบก
แค่นี้ก็เลย ก็เลยมาถึงจุดนี้แหละครับแต่ยังค้นต่อนิดหน่อยไม่ได้ค้นมากมาย
ครับ พระอาจารย์ ตรงนี้เนี่ยจะขยายหรือจะทำอะไรต่อหรือจะฝึกอยู่แค่นี้
จะฝึกแค่นี้แล้วกันนะไม่มีอะไรก็ลองดูที่ว่าในส่วนของตอนนี้กำลังแต่งครูของอาสวะขยาวหังอยู่
ครับ ครับ
ว่าจะสอนได้ไหมเมื่อวานแต่งไปวันแล้ววันนี้จะแต่งอีกวัน
ครับ
ดูว่าจะแต่งได้ไหม
คนที่ใช้ชีวิตอยู่ทางโลกเนี่ยควรมาฝึกควรมาปฏิบัติ
โอ้โห ท่าน
พระอาจารย์อาจารย์พูดพระอาจารย์พูดตรงนี้หนึ่งว่า สิ่งเหล่านี้มันใช้กับทางโลกได้เป็นอย่างดี
โอ้โหปัญญา
ครับ
ปัญญาถ้าเกิดว่าเราเราเราทำลายกิเลสตัณหาอาจารย์ปัญญามันจะผุดมา
ครับ
ถ้าปัญญาปัญญาไม่ถูกทำลายนะไอ้ฝึกทีนี้มันครอบงำแล้วอยู่หมัดเลยท่าน
ครับ
ปัญญาญาณมันถึงจะเกิดขึ้นปัญญาอย่างเดียวมันเกิดแค่ปัญญาพลังปัญญาสิแสงมันอะไรไอ้ปัญญารัตนังปัญญาญาณของนั้นมันจะขึ้นมาได้
ครับ
ไม่ผ่านดาวนี้มันขึ้นไม่ได้ ถ้าดูฉันทำอะไรก็แต่ก็สังเกตดูนะ ใช้ภูมิปัญญาญาณทำงานไม่ใช่เกิดจากความคิดถ้าเกิดความคิดนะโอ้ ใครมันก็คิดได้ แต่มันมันไม่ได้ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร
ครับ
แต่ปัญญาญาณมันจะแจ้งว่าเราในในญาณเราว่าทำอะไรทำอะไร เขาเขาไม่เขาไม่มีที่นี่ไม่มีหินก็ใส่จู่ใส่จู่ ใส่ไห
ครับ
วางเต็มหมดเลย
ไหปลาร้า
ไหปลาใส่
ครับ
ยกเบาด้วยไม่จำเป็นต้องไปหาตอไม้ก็หมดแล้วเห็นไหมฉันวางมันมีแต่ตอไม้เต็มไปหมดเลย
ครับ
ตรงไหนก็เฮียไปยกยกตั้งตั้งแล้วดินโคลนโปะโปะให้ปลวกอยู่ เน้นปลวกที่สุด ถ้าไม่มีปลวกก็คือหมดความขลัง
อืม
อืม
อืม แต่ก็
ที่ทำนะทำให้ปลวกนะไม่ใช่ทำให้ท่านให้ต้นไม้นะ
พวก <laughs>
เฮ้ย
ทำให้ปลวกอยู่
พวกอยู่
ไปไหม
ผมไปเจอจอมปลวกที่ศรีสวัสดิ์พระอาจารย์
อืม
นึกว่าภูเขา
ครับ
ที่บ้านผมก็มีปลวก
ทีนี้หมอปลาไปทำลายก็ไม่เป็นไรมันเป็นวิชาเดี๋ยวลิเกมยังเล่นไม่จบมันต้องเล่น เออ
<laughs> พระอาจารย์ผมผมไปเจอแล้วที่ไม่ที่ไม่จบอ่ะมีอยู่จริง
เออเออ
อย่าอย่าพูดละ
ลิเกยังเล่นไม่จบ
<laughs> ครับ
แสงพวกนี้จะอยู่ดูแลสัตว์ทั้งหมดเลยเนี่ยแสงพวกนี้เขามาดูเขาไม่ได้มาทำอะไรกับเราหรอก
ครับ
เขามาดูแลสัตว์เขา ถ้าเราทำจอมปลวกเขาเขาก็มาดูแลเขาแล้ว
ครับ
ถ้าที่วัดก็จะไปเห็นนะหมดแล้วตรงไหนตรงไหนก็ช่างจะทำแต่จอมปลวกหมด
ผมเห็นหลายวัดนะครับที่ที่เขาสร้าง อาณาบริเวณจะเอาไว้ให้จอมปลวกอยู่เลยอันนี้เขาทำถูกต้อง
จอมปลวก
ถูกต้อง
แล้วอย่างที่
ผู้รู้
แล้วอย่างที่บ้านผมมีจอมปลวกอยู่แล้วนะครับ
แค่แล้วก็เอาแฝกเอา
ไปคุมให้เขา
ใบไม้ไปฟางไปหุ้มมันก็
ไปคุมให้เขาข้างบนนะครับ
ครับแล้วก็เราพรมน้ำเขาก็มีอาหารกินต่อ
ครับ
มาเลี้ยงลูกก็ต่อได้
เหมือนว่าทำหลังคาให้เขาใช่ไหมครับ
ไม่ต้องทำปล่อยตากแดดตากฝนนั่นเลย
คุม อ๋อแต่คุมเอาหญ้าไปคุมให้เขา
ครับปลูกต้นไม้ใส่เขาเลย ฉันค้นแสงฉันไม่ได้ค้นกรรมฐานก็ไม่ได้ค้นอะไรความสำเร็จก็ไม่ได้ค้นอะไรค้นแต่แสงอย่างเดียว
ครับ
เพราะทุกอย่างมันมันเป็นตัวรู้อยู่ที่เนี่ยมันบอกทางแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยครูบาอาจารย์ก็ไปหมดแล้วเราก็ไม่รู้จะไปถามใครถามก็ตอบไม่ได้บางทีเคยไปถามครูบาอาจารย์ที่เราเรียนมานะถามตอบไม่ได้เอ๊ะทำไมตอบเราโอ้บำเพ็ญมาไม่ถึง
บุญไม่ถึง
ง่ายทีเดียวบุญไม่ถึง
บารมีไม่ถึงบุญไม่ถึง
บำเพ็ญไม่ถึง
บำเพ็ญยังไม่ถึง
บารมี บารมีไม่ถึง
เออดีเหมือนกันนะ
อ่า
ครับ
เวลาสอนคนไม่เข้าใจ
อ่าโอ้คุณบำเพ็ญไม่ถึง
อ๋อบำเพ็ญไม่ถึง
เอาบำเพ็ญยังไงไม่ถึงอ่ะเอาก็ถามว่าครูท่านเลี้ยงม้าป่ะครูเลี้ยงตะเข้ป่ะ
<laughs> ครับ
ครูท่านทำศพก็ไม่ได้ทำแล้วจะไปจะไปถึงหาเลย
ครับ
แต่ประสิทธิ์ประสาทวิชาไม่ใช่
ครับ
ง่ายไม่เห็นยากเลยอันนี้ก็ยังเหลือช้างกับเสือยังไม่ได้มาก็เตรียมพื้นที่อยู่เหมือนกันแต่เหลือสองสองจุดเนี่ย
ครับ
แต่ว่าถ่ายภาพช้างพายกระชัยมาแล้ว
กี่ล้านครับหลวงพ่อนี่
ฮะ
เครื่องนี้เท่าไหร่กี่ล้าน
ไอ้ไอ้รู้เขาเนี่ยไปถ่ายภาพไม่เฉย
เอาเอาเอาภาพมาภาวนาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวช้างมา
ช้างก็ให้สามเชือกก็ยังไม่ได้ไปรับเลยนะ
ครับ
ให้มาแล้วมีคนให้อยู่แล้ว
อืม
ก็ให้แล้วก็แต่ไม่ใช่ช้างตัวนี้นะหมายถึงว่าช้างตัวอื่น
เดี๋ยวมีคนก็ให้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ไม่ได้ไปรับมาลูกศิษย์เขาเรานี่แหละมันทำอยู่ที่ภูเก็ตนะ
ปางช้างภูเก็ต
เออนะเขาให้แล้วก็ถ่ายภาพมาให้ดูว่าเอาตัวไหนไปเลือกเอา
แล้วปีหน้าจะไปดูให้ครับ
เรายังไม่มีวิชาวิชายังไม่แก่กล้า
ครับ
ก็ไม่เอาดีกว่า
เป็นไง
จะคุมเขาไม่ได้
ก็เลี้ยงตะเข้ไปก่อนดูแลตะเข้ไปจนกว่าตะเข้มันอิ่มตัวแล้วก็เดินทางต่อ
ครับ
สอนอะไรก็แล้วแต่ต้องจะสอนอะไรหรือจะพูดอะไรก็แล้วแต่ก็คือหมายถึงว่าคนเราอ่ะมันขาดครูครูพอไม่มีครูกันพอไม่มีครูขาดคุณขาดครูกันแล้วก็สอนกันมากันไปต่างๆนานากัน
อาจารย์ วันก่อนนี้ผมเถียงกับคนในที่มาว่าเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่มีครูตกลงมีครูไหมครับพระ
<laughs>
มี
อาจารย์
มี
มีมี
อาราดาบท
<laughs>
บอกว่ามี
อาราดาบท
คุณน่ะ
พระพุทธเจ้าไม่มีแต่
คุณก็กอด
มีดิ
ว่า
เกิดจากพ่อแม่มานะแม่ให้คุณมาก่อนเลย
ครับ
ก็มาหาสันแล้วสิ
ครับ
โอ้ของเขาอยู่
แต่ มีครูแต่
ครับ
แต่เจ้าชายสิทธัตถะ
ท่านฉีก การสอนไปคนละต่างหากกัน
ครับ
พอท่านได้มาแบบนี้ก็ฉีกเลยอย่างอาตมาไปเรียนภาคอีสานมาเรียนงานปริวาสปฏิบัติธรรมใช่ไหม
ครับ
ฉันก็ฉีกออกมาเลย
ครับ
ฉีกมาทำศพอย่างเดียว
ครับ
ได้ความรู้มาก็
ไม่ได้สนใจก็ใครทำแต่ศพ
ครับ
ศพคุณฝึกชีเขาทำกันเพราะว่ามันต้องรักษาศพไว้ไม่ให้เน่า
ครับ
แล้วก็ต้องเอามือเข้าไปจับศพที่ไหนมันก็ไม่สอนนะ
ครับ
จับศพแล้วก็มีทิเบตทำ
อืม
ทิเบตทำจับจับศพ
ครับ
มันฝังไว้แล้วเสร็จแล้วไอ้ลูกศิษย์มันมามันก็มาจับศพแต่ไม่รู้มันเรื่องอะไรของมัน
ครับ
แต่ว่าในเมืองคนทัพคนทันเขาช้อนเลยนะสองมือเลยศพเด็กศพหนุ่มสาวศพแก่ในเมืองคนทัพคนทันนะให้เนรน้องคนเรียนมาเราก็ฟังข้อมูลของเนรเสร็จแล้วอาตมาก็อาการของฉันมันเกิดอย่างนั้นฉันก็เลยลองนั่งนั่งทำเจ็ดเจ็ดปีเจก็เป็นตำราที่ดังโลก
เนนตอนนี้เป็นพระแล้วนะครับ
เป็นพระแล้วสี่ห้าพรรษา
จะ
เก่งกว่าพระอาจารย์อีก
พันเท่า
พันเท่า
ฮึ
พันเท่านะไม่
อำเภอโขงเจียมอยู่ใกล้ๆกันที่ตะการ
พันเท่านะ
เดี๋ยวต้องไปแล้วอุบลไม่ไกลนะครับ <laughs> ครับ
ใช่ เอาเก่งกว่าอาตมาเยอะเป็นร้อยเท่าเป็นเท่าอาตมาไม่เก่ง
เป็นพันเท่าด้วย
ครับ
อาตมาแค่เป็นบันไดเฉย
นะ
ลูกศิษย์ต้องเก่งกว่าอาจารย์เสมอ
ใช่
ใช่ไหมครับพระอาจารย์
ใช่ต้องเก่งกว่า
ยกให้เขาใหญ่ไว้เราไม่เราไม่เราไม่เก่งไม่ไม่ยกเขาใหญ่
ครับ พระอาจารย์ครับคนมาที่นี่พระอาจารย์ส่วนใหญ่จะเทศเรื่องอะไรให้ฟังครับ
ก็ที่นี่สอนอภิญญาก็ต้องเทศแต่เรื่องอภิญญา
ครับ
การการฝึกอภิญญาการแยกแยะของจิตการสัมผัสภาย
ครับ
สัมผัสคุณธรรมการแตกของจิตไม่ได้สอนเรื่องในบาลงบาลีแล้ว
ครับ
เอามันโดยตรงได้ไหมอย่าไปอ้อมๆกันได้ไหมเลิกเถอะ
ครับ
สอนอ้อมๆกันเนี่ยพอสักทีเถอะ
ครับ
ได้ไม่ได้ก็ ตรงเลย
ครับ
สอนอะไรก็ใส่กันไปเลย พอไปเรียนมาหลายสำนักก็เทศอย่างเดียวเทศอย่างเดียวก็อ้อมๆอ้อมๆโอ้โหปัญญาจะไม่ถึงท่าน ฉันต้องการ อินเข้าเอาออกปหนึ่งมีต้องมีปสองปสองมีต้องมีปสามปสามมีต้องมีปสี่ นะปริญญาตรีโทเอกมันไล่มันต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ
มันเป็นวิทยาศาสตร์นี่ มาเทียบเทียบกันได้ ทำไงใช่ไม่ได้พิสูจน์ไม่ได้อ่ะวันนี้ก็ขอแค่นี้กันเพราะว่าอาตมาต้องไปจ่ายงานให้กับพระที่เขาเดินทางไป
นี่นะครับพระอาจารย์จบดื้อๆเหมือนกัน <laughs> ยังมีต่อไม่เป็นไรครับ
เออ มันไม่ใช่จบเพราะว่า
อืม
พระอาจารย์
อ่า ครับ
แล้วไปไหนกันต่อเนี่ย
ก็ไปเรื่อยไปทุกที่ที่มีเรื่องราวที่อยากจะ
ไปกับฉันไหมล่ะไปกับฉันไหมเดี๋ยวจะไป
ไป
ไป
ดูกับฉันไหม
อ่าไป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 ครับไปครับโอเคครับ
ไปไปครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะตามพระอาจารย์ไปดูด้วยนะครับ
ครับขอบกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหลวงพ่อเตรียมตัวไปครับ
อ่ะเตรียมตัวเตรียมตัว